พลพรรคนักปรุง Home Cook
ขอใจคนชอบ Banoffee พายนะครับแต่สูตรนี้จะมากับกลิ่นอายของโกโก้นะครับโดยมีตัวพายเนี่ยเป็นรสโกโก้เข้มข้นทีเดียวครับสูตรนี้บานอฟฟี่โกโก้พายครับส่วนประกอบของเขาจะไม่มีอะไรมากนะครับจะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์น้ำตาลทรายแดงนะครับมีเนยมีน้ำเปล่านะครับซึ่งเป็นน้ำเย็นแล้วก็มีไข่แดงนะครับส่วนที่เหลือที่ให้รสชาติโกโก้นั่นก็คือผงโกโก้สีดำเข้มของ Tulip นะครับวันนี้มาในไซส์น่ารักพอดีแบบ home bake เรียกว่าถ้าทำขนมแล้วก็ไม่ได้ทำเยอะมากไม่จำเป็นต้องซื้อห่อใหญ่นะครับก็ไซส์นี้ครับใช้ไม่นานก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะชั่งผงโกโก้นะครับชั่งรวมกับแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับใส่ลงในเครื่องพร้อมด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับปั่นให้เข้ากันก่อนเล็กน้อยหลังจากนั้นจะใส่เนยลงไปครับแล้วก็ปั่นต่อจนเป็นเกล็ดเล็กๆนะครับสุดท้ายเนี่ยครับเราก็จะแยกไข่แดงออกมาผสมกับน้ำเย็นแล้วก็ใส่ลงไปก็เป็นอันจบแล้วครับสูตรนี้เราใช้อยู่ที่15 กรัมนะครับใส่ลงไปในเครื่องเลยครับตามด้วยน้ำตาลทรายแดงเดินเครื่องครับเสร็จแล้วนะครับเราจะใส่เนยลงไปครับเนยที่เราใช้เนี่ยต้องเป็นเนยเย็นนะครับเดินเครื่องต่อครับให้เนยกับแป้งนะครับผสมเข้ากันเป็นก้อนเล็กๆครับแยกไข่ขาวไข่แดงนะครับเราจะใช้แต่ไข่แดงนะครับใส่น้ำลงไปนะครับเล็กน้อยครับประมาณสัก1ช้อนโต๊ะครับแล้วก็ผสมให้เข้ากันครับหลังจากนั้นนะครับเดินเครื่องครับใส่ส่วนผสมไข่ลงไปครับเท่านี้เลยครับส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราออกมาคนข้างนอกนะครับคนจะเสิร์ฟในพิมพ์อลูมิเนียมฟอยล์แบบนี้นะครับพิมพ์ขนาดนี้นะครับเป็นขนาด3 cup นะครับก็คือ3ถ้วยตวงถ้าไม่มีก็ใช้เป็นพิมพ์เค้กขนาด1ปอนด์เลือกแบบที่ถอดจากก้นได้นะครับจะได้ทำงานง่ายเราจะกรุบริเวณก้นก่อนนะครับผมใส่ลงไป80 กรัมครับใช้ถุงมือนะครับเกลี่ยๆให้ทั่วครับผมส่วนโดที่เหลือนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาทำ2อย่างครับ1ก็คือกรุด้านข้างเศษที่เหลือเราจะเอามาทำเป็น crumble ครับผมเราใช้ส้อมเจาะนะครับด้านข้างด้วยนะครับเตาอบของเรา160 องศาเราจะนำเข้าอบ25 นาทีครับซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับเราเอาออกมาแป้งบางส่วนเขาจะพองใช้ช้อนกดนะครับให้นาบลงไปแล้วก็อบต่อจนครบเวลาครับในส่วนของคุกกี้โดที่เหลือนะครับใส่ลงในถาดครับผมใช้ที่สับแป้งนะครับสับเป็นชิ้นเล็กๆครับผมดังนั้นเราจะใช้เวลาอบไม่นานนะครับเพียงแค่12 นาทีครับเข้าไปได้เลยครับและเดี๋ยวพอ12 นาทีใช่ไหมครับเราก็จะเอาพายออกมากดด้วยแล้วตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเช่นเดียวกันครับในการทำคาราเมลนะครับเราจะทำแค่สูตรเดียวแล้วก็มาแบ่งนะครับเป็น2ส่วนเพื่อส่วนหนึ่งใช้ทำวิปครีมส่วนหนึ่งเอาไว้เป็นคาราเมล white chocolate นะครับนำครีมส่วนแรกนะครับไปตั้งไฟก่อนครับครีมของเราเริ่มร้อนนะครับเขย่าหม้อนิดๆนะฮะ เอาละครับเอาครีมออกมาพักนะครับเดี๋ยวเราจะทำคาราเมลกันนะครับใช้ไฟกลางๆอุ่นให้พอร้อนก่อนนะครับน้ำตาลใส่ลงไปแค่เล็กน้อยก่อนนะครับเอาให้ท่วมก้นหม้อนะครับแต่ไม่หนามากคาราเมลของเราเริ่มพัฒนาสีแล้วนะครับเขย่าหม้อเบาๆนะครับเพื่อให้ละลายทั่วกันพอละลายทั่วกันแล้วเราใส่น้ำตาลส่วนที่เหลือลงไปครับ น้ำตาลละลายเข้ากันดีแล้วนะครับที่เหลือเราก็คอยให้สีเข้มขึ้นจนเราชอบนะครับกลิ่นคาราเมลของเราหอมแล้วนะครับสีสวยแล้วด้วยปิดไฟครับผมเราจะยกออกจากความร้อนใส่ครีมลงไปครับระวังนะครับมันจะพุ่งขึ้นหน้าเขย่าหม้อนะครับมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเราสามารถคนได้แล้วครับการคนก็ช่วยให้คาราเมลคลายความร้อนนะครับเราจะแยกคาราเมลออกมาส่วนหนึ่งนะครับแยกออกมา50 กรัมครับผมเพื่อใช้เอาไว้ปรุงวิปครีมครับในส่วนของ50 กรัมนะครับเราใส่วิปครีมลงไปเพิ่มครับ200 กรัมครับใส่ไปเล็กน้อยแล้วเราก็คนเลยครับผมละลายเข้ากันดีแล้วใส่ส่วนที่เหลือลงไปครับส่วนคาราเมลส่วนที่เหลือนะครับในหม้อตรงนี้เราจะใช้เป็นชั้นที่อยู่ในตัวพายนะครับซึ่งผมจะปรุงรสด้วยไวท์ช็อกโกแลตนะครับของ Tulip นะครับตัวนี้เป็น home bake ซองหนึ่ง80 กรัมเราใช้ทั้งซองเลยครับใส่ลงไปตอนที่เขายังอุ่นๆอยู่นะครับคนครับผม ในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัว crumble ออกมานะครับสำหรับตัว crumble นะครับเราจะเอาไว้ใช้โรยหน้าพายตอนหลังนะครับเราก็สับหน่อยได้ครับ เนี่ยฮะเราก็จะมีเกล็ด crumble ร่วนๆแบบนี้นะครับ crumble ของเราเสร็จแล้วก็พักให้เย็นนะครับตัวคาราเมลตัวนี้ก็เสร็จแล้วเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะพักไว้ครับส่วนวิปครีมตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะกรองเขานะครับแล้วก็เอาเป็นรองน้ำแข็งครับเพื่อให้เขาเย็นดีครับ ก็เป็นบานอฟฟี่อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่มาพร้อมกับกลิ่นอายของโกโก้รสชาติเข้มข้นจากตัวพายอยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูครับสูตรนี้อร่อยคุ้มแรงครับ